เรามารู้จักการใช้ whose กันนะครับ Whose มีความหมายว่าใคร ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ Whose เป็นได้ทั้ง adjective และ pronoun adjective ใช้โดยมีคำนามตามหลัง และ pronoun ใช้โดยไม่มีคำนามตามหลัง แบ่งออกเป็น สาม โครงสร้างด้วยกันนะครับ โครงสร้างที่ หนึ่ง โครงสร้างประโยคคำถาม Whose บวก noun บวก verb to be is และ are ตามด้วย question mark เช่น Whose car is black? เราก็จะตอบว่า It is John's car. อีกหนึ่งคำถามกันนะครับ Whose skirt is that? เราจะตอบว่า It is my skirt. โครงสร้างที่สองนะครับ โครงสร้างประโยคคำถาม Whose บวก noun บวก verb to do do และ does บวก subject บวก object และเครื่องหมาย question mark ตัวอย่างนะครับ Whose book do you borrow? เราจะตอบว่า I borrow สมศักดิ์ book. อีกหนึ่งคำถามนะครับ Whose bicycle does James ride? เราจะตอบว่า James rides has bicycle. อันสุดท้ายนะครับ โครงสร้างประโยคที่ สาม โครงสร้างประโยคคำถาม Whose บวก is are บวก this หรือ that หรือ those these บวก noun ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ตัวอย่างนะครับ Whose is that car? เราก็จะตอบว่า That is John's car. เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ การใช้ whose ง่ายนิดเดียวนะครับ น้องๆ เพื่อนๆ ลองไปศึกษากันดูนะครับ